ไม่รู้วิธีเลือกหุ้นยังไง อยากเลือกแบบปังๆ
ถ้านักลงทุนเนี่ยไม่มีเวลามากพอวิธีง่ายสุดเลย
ครับ
IAA Consensus อยากจะฝากข้อควรระวังบริษัทนั้นเชื่อถือได้หรือไม่โอ้โหรับประกันผลตอบแทนใส่ question mark ไว้เลย
ให้เอ๊ะไว้ก่อนเลย
เอ๊ะมาก่อนเอ๊ะจริงเหรอ
Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้นะครับ ตามที่สัญญากันเลย บอกไปตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วว่าเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องของ DCA คำนี้ได้ยินบ่อยมาก เราจะยกทั้ง EP มาคุยในเรื่องของ DCA เลยนะครับ แต่ระหว่างนี้ขออ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า นี่มีคนเขียน DCA คืออะไรครับ มือใหม่ครับ นี่เนี่ยอย่างคอมเมนต์นี้เป็นประโยชน์แน่ EP นี้เหมาะสำหรับคุณเลยนะฮะ ชอบมากเลย รายการเข้าใจง่าย เป็นประโยชน์มากเลย ชอบทุกคลิปเลย พี่แบมน่ารักมากมาย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเนื้อหารายการเลยนะฮะ แต่ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะ <laughs> วันนี้อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของ DCA นะ COACH อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ COACH ระดับประเทศจาก Krungsri นะฮะต้อนรับ COACH เอ็ดดี้ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาตอบคำถามคุณผู้ชม
ครับ
นะครับ มีคนถามเข้ามาบอกพี่แบมน่ารักมากมาย อันนี้ต้องแก้ยังไงฮะ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่น ไม่ใช่คำถามนี้ <laughs> เรื่องของ DCA ครับ COACH เอ็ดดี้
ครับผม ครับ DCA ก็คือการลงทุนแบบ Dollar Cost Average นะครับก็คือการลงทุนเป็นงวดๆนะครับด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันอย่างสม่ำเสมออย่างตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
ลงทุน 1,000 บาททุกวันที่ 25 นะครับเราก็ได้ต้นทุนแบบถัวเฉลี่ยนะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าจะจับจังหวะซื้อขายแล้วได้ของแพงซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์มากกับท่านนักลงทุนนะครับที่ไม่มีเวลาติดตามตลาดที่มีความไดนามิกอย่างมากนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้
ครับ แล้วการลงทุนรูปแบบนี้มีอะไรที่ต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษไหมฮะ
มีอยู่3ประเด็นด้วยกันที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
อย่างแรกก็คือต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดีพื้นฐานดียังไงก็ดูจาก ง่ายๆเลยดูจาก Market Cap นะครับ Market Cap ก็ดูจากเซ็ต50เซ็ต100นะฮะตลาดหลักทรัพย์เขาจัดเกณฑ์ไว้ให้แล้ว
หุ้นพื้นฐานดีดูได้ง่ายๆในเซ็ต 50เซ็ต 100 เป็นต้น
เซ็ต 100นะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือต้องลงทุนเป็นระยะเวลายาวนานพอนะอย่างที่พูดไว้ว่าควรจะสัก10ปี1รอบวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับเพราะว่ามันจะกลับมาเป็นบวกได้ถ้าเกิดเราดูข้อมูลย้อนหลังใกล้ตัวหน่อยนะระหว่างปี 2009 ถึง 2021 นะเอาข้อมูลเซ็ต50เลย50ตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วจะได้ประมาณ 10% ต่อปีนะฮะ ผลตอบแทนจะเป็นบวก นะครับชนะเงินเฟ้อ
ในอดีตอาจจะไม่ได้ส่งผลต่ออนาคต แต่มันก็สามารถศึกษาจากอดีตได้เหมือนกันนะฮะกับการถือที่ยาวพอ
ใช่ครับ ข้อที่3ก็คือ ต้องกระจายความเสี่ยงนะควรจะถือหุ้นสัก 3-5 ตัวในพอร์ตนะครับเพื่อที่ว่าหุ้นอันนึงอาจจะกระทบอย่างเช่นถ้าเกิดเราถือหุ้นท่องเที่ยวก็เหนื่อยหน่อยช่วงนี้แต่ถ้าเกิดเราไปมีหุ้น commodity
อะไรคือพวก commodity ฮะถ้าแปลเป็นไทย
ถ้าแปลเป็นไทยสินค้าโภคภัณฑ์ครับโภคภัณฑ์คือสินค้าเอาง่ายๆคือไม่มีแบรนด์ส่วนใหญ่เป็นสินค้าพวกวัตถุดิบขั้นต้นในการผลิตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการจัดพอร์ตอย่างสมดุลนะมีการกระจายความเสี่ยงมากพอเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงลงได้นะครับนอกจากหุ้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนึงที่น่าสนใจก็คือการกระจายสินทรัพย์ด้วยถ้าเราไปดู ตัวของราคาหุ้นปรับลดลงนะฮะ
ครับ
ทองคำกลับขึ้น
กระจายความเสี่ยง
นะ
แล้วไปลงใน
สินทรัพย์อื่นๆที่มันมีผลตอบแทนและความเสี่ยงที่มันไม่ไปทางเดียวกับหุ้น
เนอะคือใช้คำว่าสวนทางเลยได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้คืออย่างที่หลายๆคนรู้สึกแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเลยนะฮะคือโอ้โหหุ้นมีหลากหลายมากไม่รู้วิธีเลือกหุ้นยังไงอยากเลือกแบบปังๆไหนัๆเจอ
ป งๆเลยนะ
COACH เอ็ดดี้แล้วให้ COACH แนะนำครับว่าเลือกหุ้นแบบปังๆยังไงดีครับ
ปังๆนี่มีอยู่3ข้อเลยนะฮะที่จะเป็นขั้นตอนในการเลือกหุ้นนะครับ
นะ มา
ข้อแรกนี่การวิเคราะห์เชิงคุณภาพฟังดูซับซ้อนนะแต่จริงๆแล้วเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือเลือกหุ้นที่เรารู้จักและเข้าใจ
ครับ
นะฮะก็เป็นอาจจะเป็นหุ้นที่เราเคยใช้บริการอยู่แล้วนะฮะเพราะเราคุ้นเคยและรู้จักเราก็จะเข้าใจในธรรมชาติธุรกิจพอเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะสามารถทนถือผ่านความผันผวนได้เพราะเราเข้าใจว่ามันไม่ได้แย่นะบางทีหุ้นราคาลงมาเราตกใจ
ครับ
นะจะขายหรือจะยังไงดีแต่
แต่เราก็เห็นอยู่ว่าธุรกิจเขาดำเนินอยู่
ยังไปได้ต่อนะฮะ
อ่ะเป็นตัวอย่างให้ได้เห็นข้อแรกเข้าใจง่ายๆก็คือธุรกิจที่เราเห็นอยู่ที่เราใช้อยู่
พอเราเข้าใจเนี่ยเราจะวิเคราะห์อนาคตได้ด้วยเพราะว่าพอเราเข้าใจธุรกิจเราก็จะรู้ว่าถ้ามันมีข่าวสารมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรในอนาคตอย่างการวิเคราะห์เชิงคุณภาพก็คือเราต้องรู้จักและเข้าใจ
ครับ เชิงคุณภาพ ครับ
ในธุรกิจนั้น
มีเชิงคุณภาพแปลว่าไม่แน่ใจต้องมีเชิงปริมาณหรือเปล่าฮะ
โอ้แน่นอนนะข้อที่2คือเชิงปริมาณนะก็คือการวิเคราะห์ตัวเลขและตัวเลขก็คืองบการเงินเลยนะครับมาดูเรื่องอะไรบ้างดู แนวโน้มรายได้ แนวโน้มต้นทุน2ตัวนี้ก็มาดูเรื่องของอัตราส่วนกำไรขั้นต้นนะว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนอกจากการวิเคราะห์ตัวเลขนะมีอันหนึ่งที่ต้องติดตามด้วย
ครับ
นะก็คือเรื่องของในอนาคต แนวโน้มตัวเลขจะเป็นไงอันนี้ก็ต้องไปฟังผู้บริหาร นะให้มุมมอง อันนี้ก็เป็นอะไร
ก็สามารถเข้าไปฟังได้
เข้าไปฟังได้
ในเว็บไซต์อย่างนี้เหรอฮะ
ในเว็บไซต์นะครับใน settrade.com นะ
settrade.com เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เลยนะฮะไปฟังถึงมุมมองเรื่องของแผนธุรกิจ
ใช่ครับ เขาจะมีการไกด์ตัวเลขเป้าหมายปีนี้
ในอนาคตยังไง ครับ
รายได้โตเท่าไหร่
ครับ
gross margin จะเป็นยังไง
มาที่ข้อที่3ครับ COACH
ข้อที่ 3เลยท่านนักลงทุนเนี่ยหรือท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีเวลามากพอเนี่ยวิธีง่ายสุดเลย
ครับ
IAA Consensus
คืออะไรฮะ
คือ Consensus ของสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะก็จะรวบรวมบทวิเคราะห์ของ นักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ต่างๆนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆให้ เรตติ้งซื้อถือหรือขายเท่าไหร่เป็นเอกฉันท์หรือเปล่า
ไม่ต้องมาวิเคราะห์เอง
ไม่ต้องวิเคราะห์เอง
เขามีวิเคราะห์มาให้หมดแล้ว และอย่างที่
เรา
COACH บอกคือมีหลากหลายเลย สามารถดูว่าเป็นเอกฉันท์ไหม
แต่เกิดเราอยากทำการวิเคราะห์เอง ก็ไปดูที่อัตราส่วน PE ratio
มันคืออะไรฮะ
Price to Earning ratio ใช่ไหม ก็คือราคาหุ้นเทียบกับกำไรต่อหุ้นนะครับ วิธีดูก็เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลในอดีตนะครับเป็นหลักก็คือดูเรื่องของราคาณปัจจุบัน PE ณปัจจุบันเทียบกับ PE ของ หุ้นเฉลี่ยในอดีตของหุ้นตัวนั้นหรือเทียบกับอุตสาหกรรม
ก็คือดูตัวเลขยิ่งถ้าตัว PE ratio ตัวอัตราส่วนตัวนี้ถ้ายิ่งต่ำจะยิ่งดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยิ่งต่ำยิ่งน่าสนใจ
อ๋อเมื่อเทียบกับตัวเขาเองในอดีตแล้วก็เทียบกับอุตสาหกรรมด้วย
ใช่ อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อมูลในอดีตจริงๆแล้วสิ่งที่เราสนใจด้วยก็คือแนวโน้มการเติบโตในอนาคต
ครับ อนาคต COACH เอ็ดดี้ย้ำตลอด
นะ มันก็จะมีวิธีการดูอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า PEG นะก็คือเอา PE เนี่ยแหละมาเทียบกับ growth นักวิเคราะห์จะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะจะไป มองไปข้างหน้าแล้วก็มีการประเมินนะว่ากำไรในอนาคตจะโตเท่าไหร่นะโดยหลักการเนี่ยก็คือถ้ากำไรต่อหุ้นเนี่ยในอนาคตในระยะ
ครับ
2-3 ปีข้างหน้าโต 20%
ครับ
ก็ควรจะเทรดที่ PE ประมาณ 20 เท่า
นี่วิธีดูคร่าวๆ
นะ
ที่ COACH เอ็ดดี้แนะนำเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับเพราะอย่างที่บอกในตลาดมีหุ้นอยู่หลายตัวมากแล้วตัวไหนล่ะดีประเมินโดย3ข้อนี้เลย
ใช่ครับ
อันแรก IAA นะฮะไปดู
ดู consensus เลยดูความเห็นของนักวิเคราะห์หลายๆท่านมาประกอบ
consensus ข้อที่2 PE ratio
PE ratio ดูง่ายๆเทียบกับในอดีตเทียบกับอุตสาหกรรมแต่นี่คือดูข้อมูลในค่อนข้างอดีตเราก็
นะฮะ ครับ ครับ
มองในอนาคต
อนาคตด้วยก็คือ PEG
ใช่
COACH เอ็ดดี้ครับอยากให้
ครับ
COACH ฝากทิ้งท้ายสำหรับใครที่สนใจอยากจะเริ่มลงทุนละ
อยากจะฝากข้อควรระวัง3ข้อด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับถ้าจะเราไปลงทุนกับบริษัทไหนก็ตามก็ต้องไป ทำการบ้านหน่อยบริษัทนั้นเชื่อถือได้หรือไม่มีตัวตนหรือไม่นะครับอย่างที่2ถ้าบริษัทนั้นน่ะหรือโบรกเกอร์นั้น
ครับ
บอกว่าโอ้โหรับประกันผลตอบแทนนะครับก็ต้องตั้งคำถามเลยใส่ question mark ไว้เลย
ให้เอ๊ะไว้ก่อนเลย
เอ๊ะมาก่อนเอ๊ะจริงเหรอ
เพราะว่าไม่
รับประกัน
ควรจะสามารถรับประกันผลตอบแทนได้
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่3นะก็คือเรื่องของเปิดบัญชีเพื่อลงทุนปุ๊บให้โอนเงินไปก่อนเนี่ยก็เอ๊ะอีก
ให้เอ๊ะไว้ก่อนเหมือนกัน
ใช่ต้องสงสัยไว้ก่อนเลยนะอันนี้ก็คือข้อควรระวังที่อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะ3ข้อด้วยกันนะที่ใครก็ตามที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนนะครับ
โอ้โหวันนี้เป็นประโยชน์มากๆกับทุกคนนะฮะใครที่ชอบแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยกดแชร์ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะฮะกับรายการของเราเพราะถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้กับ Krungsri The COACH นะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับ COACH เอ็ดดี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ